ขอบคุณที่เข้ามาชม YouTube Happiness Channel ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้ Happiness Channel มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ 10 วิธีแก้อาการแคร์คำพูดคนอื่น เพราะกลัวคนอื่นไม่ชอบ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ ตามธรรมชาติแล้ว มนุษย์ทุกคนล้วนมีพื้นฐานความต้องการเหมือนกันหมด โดยหนึ่งในพื้นฐานความต้องการของมนุษย์ก็คือ การได้รับความรักและการยอมรับจากคนอื่น ความต้องการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะอารมณ์ความรู้สึกเท่านั้น แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของมนุษย์ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ และยังคงเป็นเช่นเดิมมาจนถึงทุกวันนี้ เนื่องจากมนุษย์เป็นสัตว์สังคม และไม่ได้เกิดมาพร้อมเขี้ยวเล็บอย่างสัตว์ชนิดอื่น สัญชาตญาณทางธรรมชาติได้กำหนดให้มนุษย์เกาะกลุ่มกันไว้ เพราะการโดดเดี่ยว แปลกแยกออกไป อาจทำให้มนุษย์เสี่ยงตายมากกว่าการมีกลุ่มช่วยปกป้องกัน แม้ในปัจจุบัน มนุษย์สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อความปลอดภัยให้กับตัวเองได้แล้ว แต่สัญชาตญาณการรวมกลุ่มก็ยังคงอยู่เสมอมา การเงี่ยหูฟังและคอยดูว่าคนอื่นมีความคิดเห็นยังไงนั้น ช่วยให้คนเราหาทางปรับตัวให้เข้ากับกลุ่มได้อย่างหนึ่ง แต่เนื่องจากมนุษย์มีความซับซ้อน และมีลักษณะเฉพาะตัวสูง จึงทำให้บางคนมีลักษณะแคร์คำพูดคนอื่นมาก หรือกลัวคนอื่นไม่ชอบ ซึ่งคนที่เป็นแบบนี้มักจะเกิดความทุกข์ใจ จนบางครั้งก็กลายเป็นปัญหาสุขภาพจิตไปได้ คนแบบไหนที่มักมีลักษณะแคร์คำพูดคนอื่นมาก กลัวคนอื่นไม่ชอบ คนที่มีแนวโน้มที่จะมีลักษณะแคร์คำพูดคนอื่นมาก กลัวคนอื่นไม่ชอบ ได้แก่ คนที่มีความนับถือตัวเองน้อย จึงมีโอกาสที่จะไขว่เขวอ่อนไหวไปกับความคิดของคนอื่นได้มาก เพราะตัวเองก็มีความสงสัยอยู่แล้วเหมือนกันว่า ฉันดีพอหรือเปล่านะ อีกแบบหนึ่งก็คือ คนที่มีอาการวิตกกังวลในการเข้าสังคม ซึ่งพื้นฐานแล้ว มักจะเป็นคนที่กลัวการประเมินตัดสินจากคนอื่น จึงมักจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ต้องไปพบเจอผู้คน เพราะต้องการหลีกเลี่ยงการดูถูกประเมินตัดสินจากคนอื่น 10 วิธีสู่การเลิกเป็นคนที่แคร์คำพูดคนอื่นมาก กลัวคนอื่นไม่ชอบ 1. เข้าใจและยอมรับความจริงของชีวิต มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะมีความคิดเห็นต่อคนอื่น นั่นหมายความว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่คนอื่นจะมีความคิดเห็นต่อคุณ ซึ่งความคิดเห็นเหล่านั้น บางครั้งก็อาจจะตรงกับความคิดคุณ แต่บางครั้งมันก็เป็นเพียงมุมมองของเขา ซึ่งอาจจะไม่ได้ตรงกับความเป็นคุณเลย แต่ว่ามันสะท้อนความเป็นเขาซะมากกว่า 2. หันมาโฟกัสกับปัจจัยที่ควบคุมได้ ก็คือตัวคุณเอง เลิกให้น้ำหนักกับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ อย่างความคิดของคนอื่น แล้วหันมาใส่ใจกับการควบคุมตัวเอง โดยเริ่มต้นจากการฝึกควบคุมร่างกายก่อน เช่น การฝึกทำสมาธิ การฝึกหายใจ การเล่นโยคะ 3. ทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาดกันทั้งนั้น และมันไม่เป็นไร แม้ว่าทุกคนอยากจะเป็นคนที่ perfect แต่ในโลกใบนี้ ไม่มีใครเลยที่สมบูรณ์แบบไปหมดทุกอย่าง ทุกคนล้วนมีข้อผิดพลาด และข้อบกพร่อง ดังนั้นจึงไม่ได้มีแต่คุณที่ไม่ perfect และมันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยที่จะไม่ perfect 4. ฝึกทำ self reflection หมั่นคุยกับตัวเองบ่อยๆ และตั้งคำถาม เพื่อพัฒนาความมั่นใจให้กับตัวเอง ซึ่งบางทีก็อาจต้องตั้งคำถามยากๆบ้าง เช่น ฉันเป็นคนแบบไหน อะไรบ้างที่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับฉัน ฉันมีความสุขกับอะไรบ้าง พยายามอย่าตำหนิวิจารณ์ตัวเองบ่อย หันไปใส่ใจกับความเป็นจริงของตัวเอง และมองมันให้ชัดเจน จะได้ไม่หวั่นไหว เวลาที่ถูกคนอื่นวิจารณ์ 5. เลือกแคร์คนที่ควรแคร์ ไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกคน เผื่อคุณยังไม่รู้ คุณควรรู้ได้แล้วว่า คุณไม่จำเป็นต้องแคร์ทุกคนบนโลกใบนี้ อย่างเช่นคนแปลกหน้าที่เดินเข้ามาบอกคุณว่า ทำไมคุณดูไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสเลย คุณก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเอามาคิด เพราะเขาไม่ได้รู้จักตัวตนของคุณเลย แค่แคร์คนที่สำคัญในชีวิต เช่น คนในครอบครัว เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน มันก็สูบพลังคุณมากพอแล้ว หากต้องแคร์ทุกคน ก็คงไม่เหลือพลังไปทำอะไรกันพอดี 6. ที่จริงแล้ว คุณวิจารณ์ตัวเองยิ่งกว่าคนอื่นซะอีก คนเรามักจะเชื่อว่า คนอื่นวิจารณ์ตัวเอง ซึ่งแม้จะมีคนอื่นวิจารณ์คุณบ้างจริงๆ แต่ในความจริงนั้น คุณคือคนที่วิจารณ์ตัวเองมากกว่าใครๆ โดยเฉพาะหากคุณเป็นคนที่แคร์คำพูดคนอื่นมาก กลัวคนอื่นไม่ชอบ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คุณเองก็วิจารณ์ตัวเองบ่อยๆ และไม่ค่อยชอบตัวเองสักเท่าไหร่ 7. อย่าพยายามอ่านใจคนอื่น หลายคนพยายามอ่านใจคนอื่น ซึ่งมันจะยิ่งแย่ต่อสุขภาพจิตของตัวเองมาก หากเชื่อว่าตัวเองอ่านใจคนอื่นถูก ในความจริงแล้วมันมีโอกาสมากที่การอ่านใจคนอื่นจะผิด ดังนั้นอย่าพยายามอ่านใจคนอื่นเพราะมันจะทำให้คุณทุกข์ใจโดยใช่เหตุ เพราะคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดกับคุณในแบบที่คุณเข้าใจไปเองก็ได้ 8. เลือกอยู่กับคนที่ใจกว้าง สนับสนุน และยอมรับคุณอย่างที่คุณเป็น การอยู่ท่ามกลางคนที่มีความคิดลบๆ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว หรือเพื่อน ล้วนสร้างความเจ็บปวดทางใจให้กับคุณได้ทั้งสิ้น ดังนั้น คุณควรมองหาคนที่มีลักษณะใจกว้าง สนับสนุน และยอมรับคุณในแบบที่คุณเป็น และใช้เวลาอยู่กับพวกเขาให้มาก เพื่อฟื้นฟูสุขภาพจิตของตัวเอง 9. เข้ารับการทำจิตบำบัด จิตบำบัดสามารถช่วยให้คุณพัฒนาทักษะในการรับมือกับปัญหาความทุกข์ได้มากขึ้น ในกระบวนการจิตบำบัดจะมีแบบฝึกหัดให้คุณได้ฝึกฝนตัวเอง ภายใต้บรรยากาศที่ปลอดภัย โดยมีนักจิตวิทยาบำบัดให้ความช่วยเหลือ ก่อนที่จะนำทักษะต่างๆ ไปใช้ในสถานการณ์จริง 10. คุณเองก็ต้องพยายามไม่ตำหนิวิจารณ์คนอื่นด้วยเช่นกัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า การที่คุณไม่ไปตำหนิวิจารณ์คนอื่น มันจะสามารถช่วยให้คุณปล่อยวางความกังวล ว่าคนอื่นจะคิดกับคุณยังไงได้ด้วยเหมือนกัน เพราะคนที่เฆี่ยนตีกดดันตัวเองมากๆ ก็มักจะทำแบบนั้นกับคนอื่นมากพอกัน ในทางกลับกัน คนที่ให้โอกาสคนอื่น ได้ลองผิดลองถูก มองว่าคนอื่นมีข้อผิดพลาดบ้าง ก็ไม่เห็นจะแปลกอะไร ก็มักจะสบายๆกับตัวเอง และไม่กังวลว่าจะถูกคนอื่นตำหนิวิจารณ์ด้วยเหมือนกัน เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม 10 วิธีแก้อาการแคร์คำพูดคนอื่นมาก กลัวคนอื่นไม่ชอบ หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุข และเพลิดเพลินไปกับการฟัง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Happiness Channel ในคลิปหน้าค่ะ